กันเนาะนี่เนาะ อุ๊ย นั่นไง เห็นของแท้แล้วขดอยู่ตรงงาไม้อย่างนั้น <laughs> แท้ของแท้ คุณเหมียวคุณยอดภูลังกาคุณ ค่อยให้ไกด์เขามาส่งอยู่นี่ลูกค่อยขึ้นอยู่ทางพูนทางเขาขึ้นพุ่นละมงป่าไม้เพิ่นให้ขึ้นพุ่นอยู่นี่เพิ่นปิด บันไดเล็กอยู่นี่ก็สิบ่ทรุดโทรมบ่เพิ่นให้ปิดบ่ให้ขึ้น เพราะว่าคนมันจะไหลมาขึ้นทางนี้เนาะ มันสะดวกสบาย สาธุสาธุ วันนี้พามาเบิ่งองค์ปู่ด้วยค่ะในทางหาง ทางขึ้นน้ำตก น้ำตกน้ำตกไหลลงมาน้ำซอกหินนี่ นี่ค่ะองค์ปู่ค่ะองค์ปู่ องค์ปู่จังน้อยรถเขามาฮับแล้วมันสิบ่มีเวลา เขาสิพาไปอัน หินสามว่านกับอันน้ำตก ทำพระ ไปเบิ่งสไลเดอร์ผู้ละคุณเหมียว มาชมพญานาคใช่ไหมคะ ค่ะ จะไปอีกสองที่ไม่รู้จะทันไหมเมื่อวานนี้ไม่ทัน ลงจากภูทอกก็ไม่ทันแล้วเขาปิดหมดแล้ว นี่ค่ะ สวยงามค่ะคุณเหมียว ล้มลื่นบ่มีเสียงเพลงรบกวน แต่เสียงคนเสียงดัง พุ่มไม้ด้านขวามือ พญานาค เดี๋ยวจะพามาชมตัวนะคะ นี่ เห็นบ่คุณ คล้ายๆตัวเพิ่นขดเลย หินจริงๆนะเป็นลายนะ เป็นลายเริ่มเอาะลาย โผล่ขึ้นโผล่ขึ้นค่ะ ไปภูอื่นบ่มีได้ลายนี่เห็นมีแต่อยู่นี่แหละ มีแต่ภูลังกานี่แหละค่ะ คุณเหมียว ตรงที่อื่นไม่มีค่ะ ไปมาหลายภูแล้วบ่มีเก็ตแบบนี้ นี่เห็นปะ ข้างบนจะสวยกว่านี้อีก ข้างบนข้างบนสุด ริบลิ่วเลย บ่มีปัญญาขึ้น เมื่อวานไปขึ้นอัน วัดอีหยังคุณทางคุณ สวยงาม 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 นี่ค่ะ ไปกลับออกไปลงไปข้างล่าง ไปข้างล่างไปนั่งข้างล่าง รอรถมารับ โธ่เบาะลูกอยู่ว่ามาผีแล้ว ไกลกันประมาณ 3 กิโล แต่มงนั่น ภูลังกา น่ากลัวเขา <laughs> น่ากลัวอะไร ลมลื่นเย็นดี วัดถ้ำชัยมงคลภูลังกานะคะอำเภอบึงโขงหลงมานี่ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัด บึงโขงหลงนี่มันขึ้นใส่อำเภอบ้านแพงบ่อำเภอจังหวัดบึงกาฬบ่หรือจังหวัดอันนี้เนาะบ่แน่ใจ พุ่นละสิพาย่างไปทางนาพุ่นละบัดนี้ไปท่ารถอยู่พุ่น จังน้อยเขาลงมา ประมาณ9 โมง 10 โมงเขาก็ไกด์เขาก็พาลงมา คนหลายหลายรอคิวยาวคัก รถจนบ่มีหม้องจอดสวนยางเขาเจ้าได้เงินแท้ได้เงินก็ขายยาง คนมาจอดรถคันละ20 บาท <laughs> รถเป็นร้อยเป็นพันคันเนาะแต่ละมื้อ เขาออกบางคนก็มาค้างรีสอร์ทแถวนี้แหละบางคนมาไกล ผู้อยู่ใกล้ก็ไปกลับ ลงมาแพมๆมา เอาแล้วนี่ทางขึ้น เดี๋ยวกดไฮไลท์ก่อน มันจะลืม เอา กดยกเลิกตรงไหนล่ะ